ปีใหม่ปีนี้รัฐบาลได้รณรงค์ให้ประชาชนไปซื้อสินค้าโอทอปนะครับไปให้ของขวัญกันนะครับไปจัดกระเช้าเป็นของขวัญของฝากทำให้ปีนี้ครับสินค้าโอทอปนั้นมีความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะครับนอกจากเป็นการส่งความสุขช่วงปีใหม่แล้วยังเป็นการกระจายรายได้ไปสู่ชนบทนะครับไปสู่ผู้ผลิตรวมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากได้เป็นอย่างดีครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณกมลวรรณ การีพัฒน์จะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าสินค้าโอทอปแบบไหนที่ยอดขายปีนี้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวไปชมพร้อมกันครับ
กระเป๋าสานจากเส้นพลาสติกโทนสีขาวชมพูเพิ่มลูกเล่นด้วยลวดลายน่ารักสดใสรูปทรงแข็งแรงและคงทนใบนี้เป็นงานฝีมือที่ผ่านการคัดสรรให้เป็นผลิตภัณฑ์ระดับสี่ดาวของกลุ่มแม่บ้านตำบลหัวไผ่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เริ่มแรกการสานกระเป๋าหรือตะกร้าของที่นี่ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมค่ะเนื่องจากเลือกใช้พลาสติกสีเรียบแต่หลังพัฒนามาใช้เดคูพาดหรือกระดาษที่มีลวดลายสวยงามติดลงบนกระเป๋าทำให้สินค้ามีจุดเด่นกลายเป็นงานฝีมือที่ไม่เหมือนใครสามารถดึงดูดลูกค้ากลุ่มเป้าหมายทั้งวัยรุ่นและวัยทำงานสร้างรายได้ สามหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ และในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่นี้มีคำสั่งซื้อเข้ามาเพิ่มมากขึ้นร้อยละสี่สิบทำให้ต้องเร่งผลิตแต่ยังคงคุณภาพเฉลี่ยแล้วจะสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติกได้ยี่สิบใบต่อวันโดยแบบที่ขายดีที่สุดคือตะกร้าและกล่องเครื่องสำอางค่ะ
เขาจะมีสั่งมาว่าอยากได้เป็นของขวัญปีใหม่ จะเป็นแบบกล่องกระเช้าเป็นกระเป๋า ขอดูขนาดราคาแล้วก็ลวดลาย
ปีนี้เป็นปีแรกที่กลุ่มแม่บ้านตำบลหัวไผ่ได้รับคำสั่งซื้อจากประชารัฐรักสามัคคีพระนครศรีอยุธยาวิสาหกิจเพื่อชุมชนสั่งกล่องสานจากเส้นพลาสติกสีน้ำตาลทั้งหมดสี่ขนาดรวมหกร้อยใบเพื่อนำไปใส่เป็นกระเช้าของขวัญ สำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเข้ามามากที่สุดคือทางโทรศัพท์และทางไลน์ การจัดบูธแสดงสินค้าในลักษณะนี้ค่ะคืออีกหนึ่งช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าของกลุ่มแม่บ้านตำบลหัวไผ่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะโดยจะมีกระเป๋าหรือว่าตะกร้าแบบใหม่ๆหมุนเวียนให้ลูกค้าได้เลือกซื้ออยู่เสมอแต่ว่าในช่วงปีใหม่นี้ค่ะจะเพิ่มสต็อกหน้าร้านให้มากขึ้นเฉลี่ยแล้วร้อยละสามสิบค่ะ แต่หากใครต้องการไปเดินเลือกซื้อสินค้าโอทอปด้วยตัวเองงานโอทอปซิตี้ สองพันสิบหก ภายใต้แนวคิดของขวัญภูมิปัญญาไทยใต้ร่มพระบารมีเป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ ตุ๊กตาจิ๋วชาววังแบบดั้งเดิมจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นอีกหนึ่งสินค้าโอทอประดับสี่ดาวที่ได้รับความนิยมจากผู้เข้าร่วมงานส่วนหนึ่งเป็นเพราะเจ้าของได้สาธิตวิธีการปั้นให้ชมภายในงานนอกจากจะดึงดูดลูกค้าได้ดียังเป็นการเผยแพร่ศิลปะไทยโบราณปีนี้มียอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ
ลูกค้าที่จะมาซื้อของขวัญปีใหม่ของพี่สุใจเนี่ย ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่จะซื้อเป็นของฝากของขวัญเพราะพี่สุใจจะทำเป็นตู้ไว้เลยพร้อมพร้อมที่คุณจะให้ของขวัญได้เลย
งาน โอทอป City สองพันสิบหก จะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ที่เมืองทองธานี โดย หก วันที่ผ่านมามียอดจำหน่ายสินค้าในงานมากกว่า หกร้อย ล้านบาท โดยคาดว่าตลอดการจัดงาน เก้า วัน จะมียอดจำหน่ายสินค้าโอทอปมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท กมลวรรณ การีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน